สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 1 ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมีนาคม 2567 นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ จริงๆพลังงานโดยรวมเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องให้คนกองที่1เนี่ยระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ให้มากนะคะ เพราะว่าขึ้น The High Priestess นะคะ มันบ่งบอกถึงสภาวะของอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะคะ จากพลังงานหน้าไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าคนกองนี้เป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆเลยนะคะแล้วก็สามารถบริหารจัดการงานทุกอย่างเนี่ยได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ แล้วคุณทำได้ดีมากๆด้วยทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆด้วยนะคะ แต่แน่นอนว่าการที่คุณทำอะไรคนเดียวเนี่ยมันย่อมจะเหนื่อยนะคะทำให้คุณเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะหัวหมุนได้นะคะ ดังนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์สวิงหรือว่าอารมณ์แปรปรวนให้ดีนะคะ อย่าให้อารมณ์ของคุณมากระทบกับงานที่มันกำลังไปได้สวยนะคะ นอกนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรน่าห่วงเลยนะคะ คนกองนี้อย่างที่บอกคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งอยู่แล้วอะคนกองนี้ขึ้นใบแรกเลยคือ Queen of Pentacles นะคะ บ่งบอกถึงว่าเป็นผู้หญิงที่ร่ำรวยนะคะ มีอำนาจและทรัพย์สมบัตินะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วคุณมาเลือกไพ่กองที่1เนี่ยคุณก็มีลักษณะเช่นนี้เช่นเดียวกันนะคะ เพียงแต่ว่าต่างกันแค่เพศสภาพเท่านั้นนะคะ คุณจะสามารถจัดการบริหารจัดการงานทุกอย่างได้ด้วยตัวเองและได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยซ้ำนะคะ หรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะพบกับผู้หญิงผิวขาวนะคะ ลักษณะอวบอิ่มนะคะ ใบหน้าอิ่มเอิบนะคะ ดูหน้าตาใจดีนะคะ เขาจะมาให้การอุปถัมภ์นะคะ แล้วก็มาให้ความช่วยเหลือ แล้วก็สนับสนุนทำให้งานของคุณเนี่ยสำเร็จแล้วก็ก้าวหน้านะคะ ใครที่มีปัญหาหรือว่าติดขัดในเรื่องของการงานนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะจะช่วย support คุณนะคะทำให้คุณไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างดีเลยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงแล้วคุณมาเลือกไพ่กองที่1อยู่แล้วเนี่ย นั่นแปลว่าตัวคุณเองจะส่งเสริมดวงของคุณเองได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ คูณ2ไปเลยนะคะ คือในเดือนมีนาคม 2567 นะคะ ต้องบอกเลยว่า คนกองที่1เนี่ยน่าจะมีโปรเจกต์อยู่แล้วนะคะ หรือว่ามีเป้าหมายที่ตัวเองโฟกัสอยู่แล้วนะคะ มันจึงเป็นช่วงเวลาของการทุ่มเทการพยายามการอดทนนะคะ เพื่อพัฒนาทักษะที่คุณทำอยู่นะคะทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ มันจะมีการทำแบบนี้ซ้ำๆจนกว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ และแน่นอนว่าคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ความพยายามของคุณจะเห็นผลแล้วนะคะ และด้วยความที่คุณทำอะไรซ้ำๆเนี่ย จะทำให้คุณมีความเชี่ยวชาญในสายงานที่คุณทำอยู่ได้แน่นอนนะคะ การงานของคุณจะก้าวหน้ามากๆเลยนะคะ การงานที่คุณทำอยู่เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะ ถ้าคุณทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในช่วงนี้จะดีเป็นพิเศษเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำงานในส่วนของภาครัฐเอกชนหรือว่าทำงานฟรีแลนซ์หรือว่าทำในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะคะ เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ในช่วงนี้จะดีเป็นพิเศษเลยนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยมองว่าคนกองที่1เนี่ย มีลักษณะของความเป็น introvert นะคะ คือชอบทำงานคนเดียวนะคะ อาจจะมีลักษณะติสแตกบ้างนะคะ แต่ว่าก็สามารถทำงานได้อย่างดีแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ แล้วคุณก็สามารถทำตามหน้าที่ที่รับมอบหมายได้อย่างดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และในเดือนมีนาคมนะคะสำหรับใครที่ตกงานอยู่นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ถ้าคุณไม่เลือกงานจนเกินไปนะคะ เพราะมันขึ้นในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ขึ้นนะคะ มันจะมีแต่ความสว่างไสวเกิดขึ้น ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการงานหรือว่าการเงินก่อนหน้านี้นะคะ เดือนมีนาคมคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ นี่คือแสงสว่างสำหรับตัวคุณแล้วนะคะ คุณจะพบแต่ความโชคดีนะคะ ปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆเนี่ยจะมลายหายสิ้นไปแล้วนะคะ และความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ ใครที่คิดแต่ยังไม่ได้ลงมือทำจงลงมือทำซะนะคะ เพราะว่าความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ ส่วนใครที่ทำแล้วแต่ความสำเร็จยังไม่มาสักที อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยนะคะ เพราะความสำเร็จอยู่ใกล้แค่เอื้อมนะคะ แล้วคุณเนี่ยจะมีความสุขกายสบายใจในทุกๆด้านเลยในเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นเดือนที่คุณจะมีความสุขมากกว่าเดิมนะคะ ปัญหาทุกอย่างจะพบทางออกแล้วนะคะ และปิดท้ายด้วย Six of Wands นะคะ บ่งบอกว่าคุณจะได้รับความสำเร็จจากสิ่งที่คุณทุ่มเทพยายามทำมาโดยตลอดนะคะ ปัญหาทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ แล้วคุณจะได้รับการยอมรับจากคนทั่วไปด้วยนะคะ ผลงานจะออกมาดีเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาคนทั่วไปด้วยนะคะ มาดูเรื่องของการเงินนะคะ อย่างที่บอกคนกองเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเก่ง และการที่คุณทำงานเก่งเนี่ยนั่นแปลว่าคุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง เช่นเดียวกันนะคะ การเงินจึงคล่องตัวมากนะคะ และใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินก่อนหน้านี้ บ่งบอกว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยสภาวะทางการเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะ และจะดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับเลยนะคะ เหมือนขั้นบันไดเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะคล่องตัวแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินมากกว่าเดิมจากความขยันของคุณนั่นเองนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากความคิดสร้างสรรค์นะคะ ได้เงินเข้ามาง่ายๆโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยมากด้วยนะคะ เรียกได้ว่ามีเงินใช้จ่ายสบายไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องของการเงินเลยนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle 3 ใบนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะคะ Be bold and make the first move จงกล้าหาญและเริ่มก้าวแรก ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องปฏิวัติตัวเองเพื่อจัดการเรื่องราวต่างๆด้วยตัวของคุณเองด้วยความแน่วแน่ หากคุณยังมีความกังวลให้คุณตัดความกังวลนั้นทิ้งไปซะ และเริ่มต้นใหม่ด้วยความมั่นใจของคุณ ไพ่ Oracle ใบที่ 2 Blessings คำอวยพร คุณได้รับการคุ้มครองจากพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณ พระพิฆเนศยืนยันว่าความปรารถนาของคุณอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม จักรวาลกำลังสมคบคิดเพื่อช่วยให้คุณบรรลุความปรารถนาของคุณได้อย่างง่ายดายนะคะ ไพ่ Oracle ใบที่ 3 Look for a sign มองหาสัญญาณ มันจะมีสัญญาณบางอย่างมาให้คุณ ซึ่งสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิต และขอให้คุณรับรู้ไว้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นข้อความที่ออกแบบมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ มาดูในส่วนไพ่คำอวยพรนะ Blessing on a Resolution นะคะ พรในการแก้ไขปัญหา เนี่ยเดือนมีนาคมเป็นเดือนที่คนกองที่ 1 จะมีความสุขมากจริงๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะได้รับการแก้ไขแล้วนะคะ อะไรที่มันมืดมนมืดมัวนะคะ เป็นปัญหาอุปสรรคในชีวิตคุณนะคะ จากนี้ต่อไปจะได้รับการแก้ไขที่ดีที่สุดนะคะ และตัวคุณจะมีความสุขขึ้นจริงๆนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่1ทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างและอาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 2 ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมีนาคม 2567 นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ ขึ้นทั้ง The Tower ขึ้นทั้ง Eight of Wands เลยนะคะ มันบ่งบอกถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ แบบรวดเร็วแบบคูณ 2 อ่ะ จากที่ปกติ The Tower มันคือการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วอยู่แล้วเนี่ย ยิ่งขึ้น Eight of Wands ขึ้นเนี่ย มันยิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วแบบคูณ 2 จริงๆนะคะ คนกองนี้แม่หมอมองว่าช่วงที่ผ่านมาคุณทำงานไม่มีความสุขนะคะ บางท่านกำลังคิดว่าอยากที่จะย้ายงาน หรือว่าอยากที่จะลาออกจากงานด้วยซ้ำนะคะ มันเป็นช่วงระยะเวลาของการตัดสินใจ คือขาหนึ่งคุณก้าวออกมาแล้ว แต่อีกขาหนึ่งคุณยังอยู่ที่เดิมอ่ะ มันเป็นลักษณะของการชั่งใจอ่ะ แต่มันจะมีสัญญาณบางอย่างที่ส่งมาให้คุณว่าคุณอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้แล้วนะคะ และ The Tower กับ Eight of Wands ขึ้นมาเนี่ย มันจะส่งผลให้คุณเนี่ยตัดสินใจแบบกระทันหันแบบปัจจุบันทันด่วนนะคะ โดยที่คุณเองก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งแม่หมอมองว่าไอ้ The Tower กับ Eight of Wands ขึ้นเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันที่มันดีมากๆเลยนะคะแม่หมอมองว่า 90-95% เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าพลังงานโดยภาพรวมเนี่ยเป็นพลังงานของการเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่มันดีกว่าเดิมนะคะ ส่วนอีก 5-10% เนี่ยก็ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุไว้หน่อยก็ดีนะคะ แม่หมอเนี่ยอยากจะให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะ ก็ไม่ได้อยากที่จะ confirm ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีทั้งหมด 100% นะคะ ก็อยากที่จะให้เผื่อใจไว้บ้างนะคะ ส่วน Eight of Wands เนี่ยมันบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วถ้าใครที่ตกงานอยู่นะคะ อย่างเช่น ถ้าคุณลาออกจากงานแบบปุบปับอ่ะ คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะไม่มีงานนะ คุณจะมีงานทำแน่นอนนะคะ เพราะ Eight of Wands มันเป็นไพ่ของการมีโชคในเรื่องของการงานนะคะ คุณจะหางานได้ง่ายมากๆ ถ้าคุณไม่เลือกงานจนเกินไป บางท่านมีโอกาสเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนอาชีพไปเลยก็ได้นะคะ สาเหตุที่ทำให้คุณอยากที่จะออกจากงานเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณสนใจสิ่งอื่น หรือว่ามีสิ่งอื่นที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากกว่าการทำงานในปัจจุบันมากกว่า อย่างเช่นถ้าคุณทำงานราชการหรือว่าทำงานประจำอยู่เนี่ย แล้วคุณได้มาจับธุรกิจเนี่ย มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับการทำธุรกิจมากกว่า กับการเป็นนายของตัวเองมากกว่า มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนทำให้คุณอยากที่จะลาออกก็ได้นะคะ ก็นานาจิตตังหลายเหตุผลนะคะ ที่ทำให้คนอยากลาออกนะคะ หรือถ้าคุณไม่ได้ลาออกนะคะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็วเหมือนกัน มันเป็นสิ่งที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน หรืออาจจะคาดคิดแล้วก็รอมานานแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่เกิดผลสำเร็จสักทีนะคะ และในเดือนมีนาคมเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็จะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยสำหรับใครที่รอคอยมานานแล้วนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะ ใครที่ขายของไม่ได้เลยก่อนหน้านี้ เดือนมีนาคมเนี่ยมันเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันจริงๆ อยู่ๆคุณจะรู้สึกว่ามีออเดอร์พุ่งเข้าคุณรัวๆเลยนะคะ บางท่านเนี่ยถึงขนาดที่ว่าจะได้ขยายกิจการขยายธุรกิจของตัวเองด้วยนะคะ มันมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางเรื่องการงานเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีการเดินทางไปติดต่อในเรื่องของการงานนะคะ หรือว่าเดินทางเพื่อไปทำงานที่ใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วคุณยิ่งได้ Page of Cups นะคะ ซึ่งบ่งบอกว่าสถานการณ์ทุกอย่างจะราบรื่นไปได้ด้วยดี ถึงแม้มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลัน โดยที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัว แต่แม่หมอก็ยังยืนยันว่า 90-95% มันเป็นเรื่องที่ดีแน่นอนนะคะ และด้วยความที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วแบบนี้เนี่ย มันก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มันดีเช่นเดียวกันนะคะ มันมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คุณจะได้พบปะสังคมใหม่นะคะ เพื่อนร่วมงานใหม่นะคะ กัลยาณมิตรที่ดีกว่าเดิมนะคะ ซึ่งมันดีมากๆนะคะ การงานของคุณจะราบรื่นมากๆนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับผิดชอบงานใหม่นะคะ แต่ทุกอย่างไปได้ดีทีเดียวนะคะ แต่คุณต้องไม่ประมาทด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินนะคะ เอาจริงคนกองนี้เนี่ยรายจ่ายค่อนข้างมากเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้เดือดร้อนนะคะ ก็ยังมีใช้จ่ายสบาย แล้วสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ มันจะเกิดการปิดตัดจบนะคะ คุณจะพบทางออกในเรื่องของการเงินแล้วนะคะ ใครที่กังวลในเรื่องของเงินหมุนไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย อยู่ๆคุณจะมีโชคเหมือนหล่นทับอะค่ะ คือการเงินของคุณน่ะจะคล่องตัวมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจเนี่ย การเงินของคุณจะโฟลว์มากขึ้นนะคะ คุณจะได้เงินจากธุรกิจของคุณเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ จะได้เงินจากความสำเร็จของงานนะคะ และจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle 3 ใบนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะคะ What do you need to release ต้องปล่อยอะไรบ้าง เมื่อคุณได้ไพ่ใบนี้มันเป็นสัญญาณว่าสถานการณ์ถึงจุดสูงสุดแล้วจะดีขึ้นหรือแย่ลงอยู่ที่ตัวคุณกำหนด ไพ่ Oracle ใบที่ 2 Guidance คำแนะนำ การแนะนำคือการเรียนรู้ที่จะสื่อสารกับจิตวิญญาณของคุณตลอดจนค้นพบและแสดงจุดประสงค์ของคุณ ไพ่ให้คุณเนี่ยเชื่อในสัญชาตญาณของคุณและเน้นการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายในเพื่อรอคำแนะนำจากพระพิฆเนศ ไพ่ Oracle ใบที่ 3 Wait รอสถานการณ์ของคุณจะต้องอาศัยความอดทนเล็กน้อยนะคะ ทูตสวรรค์ของคุณไม่ได้พูดว่าไม่ แต่พวกเขากำลังพูดว่ายังไม่ใช่ บางครั้งสวรรค์ก็ต้องการเวลาเพิ่มเล็กน้อยเพื่อให้ชิ้นส่วนทั้งหมดเข้าที่พอดีนะคะ คือมันอาจจะค่อนข้างที่จะย้อนแย้งกับไพ่ทาโรตนะคะ ซึ่งไพ่ทาโรตเนี่ยบ่งบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ ในขณะที่ไพ่นางฟ้ายังบอกว่าให้รอนะคะ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งสถานการณ์ที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ และสถานการณ์ที่บอกว่าคุณต้องรอเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คือมันเป็นลักษณะเหมือนเส้นขนานนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงจังหวะเวลาของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ช่วงของการเปลี่ยนแปลงในตอนนี้ไพ่ก็เลยบอกให้รอไปก่อน แต่บางคนมันถึงเวลาที่เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว คุณก็สามารถไปต่อได้เลยนะคะ คือมันจะมีสัญญาณบางอย่างที่ทำให้คุณรู้ว่ามันยังไม่ใช่ของคุณตอนนี้ หรือมันเป็นของคุณแล้วตอนนี้นั่นเองนะคะ มาดูส่วนของไพ่คำอวยพรนะ A Blessing on a Journey นะคะพรในการผจญภัยหรือการเดินทางนะคะบ่งบอกว่าคนกองนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางค่อนข้างสูงนะคะ โดยเฉพาะใครที่อยากที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะคะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 2 ทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 3 ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมีนาคม 2567 นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 3 ต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมาคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 เนี่ยน่าจะพบเจอกับสภาวะหยุดนิ่งนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ หยุดเนี่ยหยุดเพื่อประเมินสถานการณ์นะคะ หรือบางท่านหยุดในที่นี้เนี่ยอาจจะหมายถึงว่างานมันเรื่อยๆนะคะ งานแบบมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกว่างานไม่ก้าวหน้านะคะทำอะไรก็ติดขัดนะคะ จะทำอะไรเนี่ยต้องรอจังหวะอย่างเดียวเลยนะคะทำให้คุณค่อนข้างที่จะอึดอัดมากพอสมควรนะคะ แล้วในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ล่าช้านะคะทำให้คุณต้องประหยัดไปก่อน ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะคะ เรียกได้ว่ามีในเรื่องของการติดขัดเรื่องของการเงินเหมือนกันนะคะ คนกองนี้เนี่ยคุณเป็นคนขยันนะคะ เป็นคนเอาจริงเอาจังนะคะ แม่หมอมองว่าเดือนมีนาคมจะมีเรื่องสำคัญที่ต้องอาศัยความเด็ดขาดของคุณในการตัดสินใจนะคะ แต่เชื่อว่าคุณจะสามารถตัดสินใจได้แน่นอน เพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดมากพอสมควรเหมือนกันนะคะ มีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาในระหว่างทางที่คุณเดินเหมือนกัน แต่คุณจะสามารถผ่านไปได้แน่นอน เพราะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะ แม่หมอมองว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของการศึกษาหาความรู้นะคะ เพิ่มเติมในสายงานที่คุณทำอยู่นะคะ หรือบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ไปอบรมไปสัมมนานะคะ เพื่อเพิ่มพูนทักษะในเรื่องของการงานให้มีมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่วางแผนที่จะศึกษาในระดับที่มันสูงขึ้นไปนะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ เพราะว่าดวงในเรื่องของการศึกษาได้เปิดแล้วนะคะ แล้วก็มาแรงแล้ว และบ่งบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการศึกษาด้วยนะคะ ในเดือนมีนาคมคนกองนี้มีลักษณะของการเป็น introvert เหมือนกันนะคะ คุณจะชอบทำงานคนเดียวนะคะ แล้วก็มีความติสแตกเหมือนกันนะคะ คล้ายๆคนกองที่1เลยนะคะ มีความรักสันโดษนะคะ แต่คุณสามารถทำงานคนเดียวได้อย่างราบรื่น แล้วก็ก้าวหน้ามากๆนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าคนกองที่3เนี่ยจะไม่สามารถทำงานร่วมกับใครได้นะ คุณสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้ เพียงแต่ว่า ช่วงนี้คุณอยากอยู่คนเดียวแค่นั้นเองนะคะและใครที่อยากที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนได้ย้ายนะคะ เพราะว่ามีทางเลือกเข้ามาหลายทางเลยนะคะ ทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจยากเหมือนกันนะคะ ดังนั้นต้องตั้งสติให้ดีนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยก็คือไพ่ The Lovers นะคะ จะสอดคล้องกับไพ่ของ Queen of Swords นะคะ ซึ่งมันจะมีการตัดสินใจนะคะ และคุณเนี่ยต้องใช้ความเด็ดขาดของคุณในการตัดสินใจนะคะ ซึ่งคุณจะสามารถทำได้แน่นอนนะคะ คนกองนี้เนี่ยจะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ ได้เพื่อนร่วมงานที่เข้าใจคุณนะคะ และคุณเนี่ยจะรู้สึกมีความสุขมากขึ้นนะคะ เนี่ยมันมีการเปลี่ยนงานเปลี่ยนตำแหน่งจริงๆด้วยนะคะ แล้วคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แต่สามารถบริหารจัดการงานได้แน่นอนนะคะ อย่างเช่นบางคนเนี่ยทำงานประจำอีกงานหนึ่งก็อาจจะเป็นฟรีแลนซ์นะคะ หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะ ซึ่งคุณสามารถจัดการได้ดีแน่นอนนะคะ และปิดท้ายด้วย Wheel of Fortune นะคะ บ่งบอกว่าจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานเข้ามานะคะ งานก้าวหน้านะคะ บางท่านมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ Wheel of Fortune เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนของชะตาชีวิตเลยนะคะ เป็นจุดเปลี่ยนที่คุณรอคอยมานานแล้ว เป็นโอกาสที่คุณรอคอยมานานแล้วอ่ะ และเดือนมีนาคมเดินทางมาถึงแล้วนะคะ ขอให้คุณคว้าโอกาสนั้นไว้นะ อย่ารีรอที่จะลังเลที่จะคว้าความสำเร็จหรือว่าคว้าโอกาสนี้ไว้นะ เพราะมันคือความสำเร็จและความก้าวหน้าในเรื่องของการงานของคุณมากๆเลยนะคะ ให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้ด้วยนะคะ และคุณต้องรีบกอบโกยความสำเร็จนี้เอาไว้ด้วยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีช่องทางการทำมาหากินใหม่ๆนะคะ อย่างเช่น ถ้าคุณขายของอยู่นะคะ คุณอาจจะมีการเปิดแพลตฟอร์มมากขึ้นนะคะ หรือมีการที่จะเข้าถึงผู้คนมากขึ้นนะคะ จากช่องทางต่างๆนะคะ ซึ่งคุณจะมีคนติดตามมากขึ้นนะคะ มีคนรู้จักมากขึ้นนะคะ แน่นอนว่ามันเป็นการก้าวหน้าทางด้านการงานและการเงินนะคะ งานของคุณเนี่ยจะเติบโตมากเลยนะคะ ในเดือนมีนาคมนะ มาดูเรื่องของการเงินนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากความรู้ความสามารถนะคะ คือคนกองนี้เป็นคนที่ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายอยู่แล้วอะดังนั้นเรื่องการเงินเนี่ยจึงไม่น่าห่วงเลยนะคะ ที่สำคัญคนกองนี้เป็นคนที่ขยันน่ะ คุณจะมีช่องทางการทำมาหาเงินหลายทางนะคะ ซึ่งการมีช่องทางการทำมาหาเงินหลายทางเนี่ย แน่นอนว่าเงินของคุณก็คล่องตัวเช่นเดียวกันนะคะ คือเงินไหลมาเทมาเลย โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจนะคะ บอกเลยว่ามันคือเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ปัญหาเรื่องการเงินจะหมดไปนะคะ ใครที่มีหนี้สินได้เวลาเคลียร์หนี้สินแล้วนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle 3 ใบนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะ A personal issue reaches resolution ปัญหาส่วนตัวมาถึงการแก้ไข ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องจัดการปัญหาครอบครัว หรือปัญหาส่วนตัวที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ไม่มีอะไรต้องกังวล ไพ่ได้ส่งสัญญาณว่าความท้าทายของปัญหากำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว ไพ่ Oracle ใบที่ 2 Surrender ยอมแพ้หรือยอมจำนน นี่เป็นโอกาสสำหรับการพักผ่อนและฟื้นตัว หลังจากความท้าทายและบทเรียนต่างๆที่เพิ่งจะมาถึง คุณจำเป็นต้องรักษาพลังงานให้คงที่และตระหนักว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเครียด การผ่อนปรนช่วงสั้นๆจะช่วยทำให้คุณเพิ่มระดับของพลังงานและสมาธิ รวมถึงทำให้หัวใจมีความสงบมากขึ้น ไพ่ Oracle ใบที่ 3 Ask for Angels ถามทูตสวรรค์ของคุณ นางฟ้าของคุณอยู่กับคุณเสมอ หากมีข้อสงสัยคุณสามารถตั้งคำถามดังๆ หรือหาสถานที่สงบๆ ไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือนอกบ้าน แล้วนั่งสมาธิถามเงียบๆคนเดียวก็ได้ นางฟ้าจะมีข้อความพิเศษและชี้แนะแนวทางให้กับคุณ มาดูส่วนไพ่คำอวยพรนะคะ A Blessing of Fire พรแห่งไฟนะคะ จุดไฟในตัวคุณนะคะ หรืออีกมุมหนึ่งก็คือคุณจะพบแสงสว่างนะคะ แห่งความหวังนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ คุณจะพบแสงสว่างเกิดขึ้นนะคะ มันจะมีแสงสว่างเกิดขึ้นที่ปลายอุโมงค์นะคะ คุณจะเห็นทางออกแล้วนะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ข้างคุณเสมอ ถ้าคุณรู้สึกหมดไฟนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยเติมไฟให้คุณนะคะ ทำให้คุณกลับมาสู้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 3 ทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะ คลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ